บุญและบาปใดๆใจถึงก่อน ใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธาน ทุกสิ่งทุกอย่างสำเร็จได้ด้วยใจ กราบสวัสดีครับทุกท่านนะครับ ผมโกโก้พ่อมดน้อยนะครับ คลิปนี้ผมจะมาเล่าเรื่องคุณไสยมนต์ดำ ผมเองล่ะครับคนหนึ่งที่ไม่เชื่อเรื่องอะไรทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ ถ้าเหตุการณ์นี้ไม่เกิดขึ้นกับตัวผมเอง ผมก็จะไม่เชื่อนะครับว่า คุณไสยมนต์ดำการใส่ของคนเนี่ยเป็นอย่างไร เรื่องของเรื่องก็คือหลังจากที่ผมสึกมานะครับ แต่ว่าตั้งแต่ตอนบวชเป็นพระ ก็มีการสวดไล่ผีไล่อะไรอยู่นะ ก็บทสวดในพุทธมนต์นี่แหละครับ บทสวด 12 ตำนาน 7 ตำนาน บทสวดพุทธมนต์นี่แหละ แล้วก็ตั้งจิตอาราธนา แต่มันไม่ใช่แค่ผีเข้าเจ้าศูนย์นะครับ เดี๋ยวจะมาเล่าอีกคลิปหนึ่งเรื่องผีเข้าจริงผีเข้าปลอม เรื่องคุณไสยมนต์ดำเนี่ยก็มีทั้ง ธรรมะฝ่ายขาว อธรรมฝ่ายดำ มีทั้งมนต์ดำ มนต์ดำไสยศาสตร์เวทมนต์กลคาถา พ่อมดน้อยก็มีแต่บทพุทธมนต์นะครับ ในการสวดไม่เคยไปเรียนไปยกขันยกครูเรียนวิชาอะไรพวกนั้นทั้งหลายทั้งปวงมีแต่ยกขันห้า แม้กระทั่งการ เชื่อเรื่องการรู้จิตหลวงปู่ผมสอนว่าถ้าทำสมาธิถึงขั้นขั้นหนึ่ง เราก็จะสามารถรู้จิตคนอื่น รู้เหตุการณ์ล่วงหน้า ได้วัน ได้กี่วันเวลาเหตุการณ์ย้อนหลังอดีตชาติกี่ภพกี่ชาติ ถ้าเราฝึกสมาธิแก่กล้าสมาธิเนี่ยนะครับ เรื่องของสมาธิ แล้วผมก็ค่อนข้างสนใจสมาธินะครับ ทุกท่านรู้ไหมคืออะไร หลวงปู่บอกว่าถ้าทำสมาธินะเหตุการณ์ล่วงหน้าทุกวันที่1วันที่16ตัวเลขอะไรจะมาเราก็เห็นแล้วก็มีความชอบเรื่องตัวเลขบังเอิญมีญาติโยมญาติธรรมมาถามว่าพระอาจารย์ ตัวเลขอะไรนั่นนี่โน่นผมก็เป็นคนที่ชอบว่าเอ๊ะทำไมความฝัน แล้วมันก็เป็นความจริงขึ้นมาเป็นตัวเลขนำโชคขึ้นมา มีความสนใจแค่ตัวเลข0ถึง9เป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับตั้งแต่เด็กๆผมบอกแม่ว่า เรียนหนังสือนะผมเรียนแค่รู้จากเลข0ถึงเลข9เอามาจับบวกลบสลับไปสลับมานี่ผมก็อยู่รอดปลอดภัยแล้ว หลังจากที่สึกมานะครับบวชอยู่วัดป่ามา10กว่าปีสึกมาก็อายุ30ปี ก็จะมีคนมาเล่าให้ฟังว่าอาจารย์ คนนั้นคนนี้สำนักนั้นเก่งนะเราก็จะไปดู ไปเจอสำนักหนึ่งล่ะครับแต่ตอนนั้นที่สึกมา มีเรียกว่า มีลูกศิษย์ซะมีลูกศิษย์ของ ผมนี่แหละตอนเป็นพระก็ตามมาก็ยังติดตามเหนียวแน่นกันอยู่ ขนาดออกมาอยู่บ้านนอกติดชายแดนเขมรติดชายแดนลาวนะบ้านหมู่บ้านเล็กๆคนก็มา ไม่มีป้ายประกาศใดๆทั้งสิ้นใครมีบุญสัมพันธ์ต่อผมโกโก้พ่อมดน้อยก็ให้มาเจออันใครมีบุญสัมพันธ์ที่ไม่ดี มีเจตนาไม่ดีก็อาจจะไม่เจอมาหลายครั้งก็จะไม่เจอ แล้วผมก็ได้ช่วยหลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้นกับตัวเองนี่เราไม่อยากรู้เราก็ต้องรู้นะครับบางคนนะลูกไม่ไปโรงเรียนลูกติดยาทำยังไงก็มาปรึกษานอกจากจะให้หลักความเป็นจริงแล้วนะครับแล้วก็ให้ธรรมะแล้วผมก็จะบอกว่าเราต้องมองทั้งเรื่องของ รูปธรรมสิ่งที่มองเห็นด้วยนะครับแล้วก็มองเห็น ถึงเรื่องนามธรรมมองทั้งรูปมองทั้งนาม มองทั้งสิ่งที่แอบแฝง เหมือนคนเจ็บป่วย บางทีก็เป็นโรคธรรมชาติของมนุษย์แต่บางทีก็เป็นโรคกรรมโรคเวรบางทีก็จะมีบางอย่างมาแทรก มาอาศัยอยู่ผมก็จะมองภพซ้อนภพแบบนี้ตลอดเวลา แล้วทีนี้ผมก็ไปจุแล้วการช่วยเหมือน บางท่านจะเลือกตั้งลงผู้ใหญ่บ้านอบต.อะไรเสียเงินกันเยอะแยะในเมืองลับแล ก็อยากได้แล้วก็ช่วยช่วยช่วยใครมาหาอะไรเราก็ช่วย คนได้ก็เสียเงินแค่ 60,000 คนไม่ได้ก็เสียเงินไป 300,000 ก็ไม่ได้หลายสิ่งหลายอย่าง มีแต่เรื่องปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นแล้วก็เป็นเรื่องที่นอกเหตุเหนือผลจริงๆนะครับผมไปรู้จัก สำนักหนึ่ง อยู่ทางติดชายแดนเขมรถัดเข้าไปอีก แล้วเขาบอกเก่งมากพอผมไปดูก็เราก็สัมผัสได้ว่า ลูกศิษย์ลูกหาท่านก็เยอะนะท่านเล่าว่า ลูกคนก็มาพึ่งผมเยอะนะเพิ่นบอกว่าเพิ่นเป็นปู่ฤาษี ปู่ฤาษีก็ปู่ฤาษีครับครับครับปู่ฤาษี คนก็มาหาผมเยอะผมก็เมตตาช่วยมีรายหนึ่งปล่อยเงินกู้แล้ว ตำรวจโกงไป ไม่คืนพอไปถามเงินคืนก็จะเอาปืนยิงทิ้งยิงเจ้าของเงิน เจ้าของเงินก็มาหา สำนักนี้สำนักปู่ฤาษีท่านนี้ ก็ช่วยยังไงรู้ไหมครับ ยาสั่งกาแฟยาสั่งเฮ้ยทำยังไง เพิ่นก็เอาชื่อเข้ามาทำนั่นทำนี่แล้วก็สั่งว่าถ้ากินกาแฟเมื่อไหร่ก็ตายวัน หลังจากนั้นมา ได้ยินข่าวว่า ตำรวจท่านนั้นที่ยืมเงินไป กินกาแฟตอนบ่ายหลับหมดสติน็อกไปเลยโอ้ ผมก็ยังไม่เชื่อนะคือ สำนักนี้เล่าให้ผมฟังว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ช่วยคนที่มาหาเขาปล่อยเงินกู้แล้วเขาไม่คืนก็ฆ่าเขาตายเลยมันก็ ทำไมไม่คิดเรื่องกรรมเรื่องเวรด้วยนะครับแล้วปล่อยเงินกู้โหดไหม ไม่ใช่ว่าใครมาหาโกโก้พ่อมดน้อยแล้วจะช่วยหมดนะครับ บางทีเราก็ต้องดูว่ากรรมเวรคุณก็มีนะบางทีเราก็เหมือนว่าเมตตาอยู่แต่คุณต้องใช้กรรมคุณด้วย ผมจะดูดวงชะตาหรือทักทายเปรียบเหมือนดวงชะตาคนเราเนี่ย เปรียบเหมือนแก้วน้ำแก้วน้ำใบนี้รั่วตรงไหนไหม ถ้ามีรูรั่วก็อุดนะ เรามีกรรมอะไรผมก็ยังมีกรรมมากมายแต่ผมก็คิดว่าการช่วยคนก็คือ การได้ใช้กรรมเราไปด้วยในตัว นะครับ หลังจากนั้นก็มีเรื่องขัดแย้งหรือเพื่อนอาจจะลองผมก็ให้เพื่อนดู ให้อาจารย์ท่านนี้ดูดวงชะตาทำนายทายทักวันเดือนปีเกิดเราก็มี แล้วเพื่อนบอกว่าจะช่วยเสริมบารมีอะไรต่างๆเราก็เอาเสื้อผ้าชุดขาวไปชุดหนึ่งตัดผมตัดเล็บให้ แล้วก็ทำพิธีอะไรก็ไม่รู้ก็ฝากไว้นะครับก็ฝากทำบุญไว้ก็ไม่ได้อยู่ทำ หลังจากนั้นมาวันพระแรมดับนะครับทุกท่านอันนี้พูดให้ฟังอย่าเชื่อผมนะอย่าเชื่อผมนะแต่ผมเล่าความจริง คืน วันโกนแล้วตื่นมาแล้วผมก็บอกว่าฝันอย่างแม่ผมฝันอย่างนี้นะผมเล่าให้คุณแม่ฟัง ฝันยังไงฝันว่า ดึงเชือกสีขาวออกจากปาก ก็เหมือนเอามือดึงสาวออกมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บแต่เชือกคล้ายๆกับเชือกสายสิญจน์นะครับทุกท่าน ดึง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 ออกมาแต่กลายเป็นไส้เดือนแล้วเราก็อ้วกอ้วกอ้วกตื่นมาก็ตกใจ แต่ก็บอกว่าแม่รู้สึกว่า ฝันไม่ดีเลยฝันว่าดึงเชือกออกมาคล้ายๆกับสายสิญจน์นะครับดึงออกมาจากปากแล้วก็กลายเป็นไส้เดือนแล้ววันพระนั้น ผมเป็นอะไรที่ค่อนข้างแปลกนะแล้วผมก็จะมีนิมิตบางอย่างล่วงหน้าแบบนี้ตอนที่บวชเป็นพระเหมือน จะรับแขกช่วงบ่ายหลังจากฉันเสร็จบางที มีกรณีหนักๆอย่างคนป่วยคนจะตายเนี่ยเขามาหา ผมก็จะบอกกับแม่ชีทองว่า ผมขอไปนั่งพิงหลังพระพุทธรูปองค์นี้ก่อนนะแล้วรู้สึกว่าง่วงนอนจังก็ไป นั่งเอนหลังพิงแล้วก็แป๊บเดียวก็หลับฟึบก็เหมือนชาร์จพลังแล้วหลังจากนั้นก็ ยายคุณแม่ชีก็มาเรียกว่าพระอาจารย์มีแขกมาแล้วก็เป็นปุ๊บพอไปก็จะนั่งทักทักทักก็เหมือนว่ามีอะไรมาซึมที่จิตเราแล้วเราก็จะรู้ นะครับก็เป็นลักษณะแบบนั้นแต่นี่คือฝันว่าดึงออกมา แล้วผมก็จะมีท่าเหมือนว่าเราสวดเราช่วยใครช่วยคน เราก็จะมาท้องบวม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 เต่งถ้าช่วยคนรถชนสมองบวมผมก็จะปวดหัวหนักหัว ช่วยรายหนึ่งไปเกี่ยวกับปอดติดเชื้อหายใจไม่ออกถ้าถอดออกซิเจนออกก็คือตาย พอเราช่วยปุ๊บเราก็หายใจไม่ออกเสลดเต็มคอนั่นนี่โน่น ทีนี้ก็มานอนท้องบวม บวมป่องผมเคยส่งให้ญาติธรรมบางส่วนดูนะครับที่สายบุญ ที่มาจาก YouTube นี่แหละนะครับว่าดูสิท้องผม บวมเต่งเหมือนลูกแตงโมเลยบวมตึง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 ขึ้นอ้าว แล้วบอกให้แม่ดูปุ๊บแล้วก็ไม่ไหวก็หนักหนักหนักตัวก็เลยผมก็เลยไปหาครูบาอาจารย์ผม บอกหลวงปู่ผมนี่ ถูกของหรือเปล่าไม่รู้นะหลวงปู่ช่วยดูให้ผมหน่อย ผมเป็นพ่อมดน้อยนะครับผมก็ถูกของเหมือนกันนะครับทุกท่านนะ ผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่ใส่วัตถุเครื่องรางของขลังไม่สักลง ยันคาถาเข้าตัวเองผมคิดว่า และผมก็มีความเชื่อว่าบุญกุศลความดีจะคุ้มครองเรา แต่คนไม่ดีสิ่งไม่ดีก็เก่งจังเลยเขาก็เก่งจริงๆนะครับตอนที่บวชอยู่วัดหลวงปู่เคย ให้พระมาแล้วก็จะฝังเหล็กไหลให้ที่แขนที่กล้ามแขนสองข้างก็เอาดึงหนังออกมาแล้วก็เอาวางบนเขียงมะขามแล้วเอาสิวนะครับตอกทีเดียวชั่วทะลุผิวหนังสองข้างเลยแล้วก็เอาเม็ดยัดเข้าไป ผม ก็ได้มาเหมือนกันเดี๋ยวพระที่มา บวชศึกษากับหลวงปู่เดี๋ยวเขาจะว่าผมเป็นลูกศิษย์แท้ๆทำไมเราไม่เอาเหรอผมก็เอารับเสร็จแล้วผมก็หลังจากนั้นผมก็มากรีด สดๆนะครับทุกท่านกรีดแล้วก็เอาคืนหลวงปู่แล้วก็เอาพลาสเตอร์ติดแผลไว้ เดี๋ยวจะเล่าอีกทีนึงตรงนั้นแล้วทีนี้ผมไปหาหลวงปู่หลวงปู่ก็เอ๊ะมันจะถูกได้ยังไงเนาะ ผมเตรียม วิธีถอดของนะครับของครูบาอาจารย์หลวงปู่ ผมนี่ไข่เตรียมไปเองไข่เราซื้อจากตลาดนี่แหละ ไข่6 ฟองไข่ไก่ไม่ได้ต้มนะแล้วก็วางบนขันห้า แล้วก็ยกขันแล้วก็นอนหันหัวไปที่หลวงปู่ หลวงปู่ก็เอาสายสิญจน์ให้ผมจับสายสิญจน์แล้วผมก็นอนเอนลงไป เพิ่นก็สวดไข่ก็วางไว้ ใกล้ๆกับตัวเรานั่นแหละหลวงปู่ไม่ได้จับไข่ไม่ได้จับไปทั้งสิ้น พอสวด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 ไปแป๊บเสียงหลวงปู่ก็เปลี่ยนขึ้นไปแบบปึ๊บปึ๊บก็เหมือนสวดกระทุ้งไล่ตึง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 แบบแล้วก็เอ๊ะทำไมเสียงเปลี่ยนไป พอสวดจบประมาณครึ่งชั่วโมงหลวงปู่ก็ลุกขึ้นได้ผมก็ลุกขึ้นมา ก็มีพี่เลี้ยงไปกับผมแล้วก็พี่คนหนึ่งที่เป็นพี่เลี้ยงช่วยงานที่สำนักพ่อมดน้อยนะครับก็ไปแล้วก็เป็นคนตอกไข่มาตอกไข่สิ ไข่ลูกแรกตอกออกปุ๊บเอามาเทใส่ถ้วยปั๊บก็เป็นไข่ปกติที่เราตอกไข่เหมือนจะไข่เจียว ตอกตึกลูกหนึ่งฟองที่หนึ่ง ฟองที่สองเชาะลงไป ฟองที่3ตอกพึบไข่เน่าฟิกลงไป ไข่เน่าครับแล้วก็เห็นเป็นด้ายสายสิญจน์พันขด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 อยู่แล้วมีตะปู1ดอกด้ายสายสิญจน์พันขดที่ตะปูนะครับทุกท่าน ไข่ก็เน่าใบที่3ไข่เน่าตอกใบที่4พวก ไข่ก็เน่า แล้วก็ ใบที่5ที่6ก็ไม่มีอะไรเน่าอยู่2ใบแล้วมีสายสิญจน์ผูก ผมว่าหลวงปู่ ผมฝันอย่างนี้นะครับฝันกลางคืนแล้วฝันบอกว่า ดึงเชือกออกจากปากแล้วกลายเป็นไส้เดือนเหมือนเขามัดตะปูตอกฝาโลงแล้วก็มีเชือกสายสิญจน์ เขาก็มี เส้นผมเล็บเรามีเสื้อผ้ามีวันเดือนปีเกิดเราแล้วว่าเอ๊ะทำไมทำเราอย่างนี้เราก็รู้นะครับว่าใครทำเขาอาจจะลองของหรือเปล่าหรือเขาจะทำหรือว่าผมไปช่วยคนที่เขาชนะบางสิ่งบางอย่างแล้วฝ่ายที่ไปหา อาจารย์ท่านนี้แพ้ ก็ไม่อยากคิดมากมายอ้าวไม่ก็ไม่เป็นไร หลวงปู่ก็สวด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 ก็กลับไปก็ผูกสายสิญจน์ให้ที่ข้อมือก็ผูกแล้วก็รดน้ำมนต์ให้ นี่คือครั้งแรกนะครับถัดมาอีกนี้ครบ7วันอีก1เดือนก็จะมีวันพระอยู่4ครั้งใช่ไหมครับพออีกรอบนึง ผมฝันอีกนะครับทุกท่านแล้วรู้สึกว่าเอ้ยทำไมครั้งนี้ กระวนกระวายเหนื่อยแล้วก็ปวดเนื้อปวดตัวท้องบวมท้องบวมก่อนวันพระ 3-4 วัน แล้วคืนก่อนที่จะวันพระผมก็ฝันอีกนะครับ ผมฝันว่าผมตื่นขึ้นมาปุ๊บอยู่ในความฝัน ดึงตรงเล็บนะครับดึงออกจากเล็บนี่เป็นใบมีดโกน2คมนะที่เขาเอาไว้ตัดผมโกนผมผู้ชายที่เขาพับครึ่งนะครับ แล้วก็ดึงออกจากนิ้วเรานิ้วหัวไม่มือก่อนดึงออกไปอยู่ในความฝันก็ยังความรู้สึกว่าเสียวปาดปาดปาดเลยนะดึงจืดจืดจืดออกไป5นิ้วเสร็จแล้วก็ดึงออกทั้ง10นิ้วมือเลยแล้วก็สะดุ้งตื่นแล้วตื่นมาแบบอุ้ยแม่หนักตัวมากเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยแล้วก็ กินอะไรไม่ได้แบบนอนแทบจะไม่ไหวไม่ไหวเข้าห้องพักจุดธูปจุดธูปก็ไม่ไหว หนักหนักจริงๆแล้วบอกแม่ว่าแม่เมื่อคืนฝันว่า ดึงใบมีดออกจากนิ้วนะแสดงว่าสิ่งที่รักษาตัวตนเราอยู่เทวดาประจำตัวเราเป็นนิมิตบอกเหตุล่วงหน้า ผมก็ไปกับคุณแม่ผมที่ไปหาหลวงปู่ก็ห่างอยู่ประมาณ80 โลนะที่ที่ผมอยู่กับ หลวงที่กับหลวงปู่กับครูบาอาจารย์ที่ผมศรัทธานับถือ พอไปถึงเสร็จผมหลวงปู่ผมถูกของอีกแน่นอนอ้าวเพิ่งถอดไป ไม่จริงๆครับหลวงปู่อ้าวก็เตรียมเหมือนเดิม ก็ไข่มา6ฟองก็เดินไปซื้ออยู่หน้าปากซอยนี่แหละ ก็นั่งแล้วก็นอนปุ๊บก็กราบกราบกราบแล้วก็สวดปุ๊บสวดครั้งนี้สวดได้แค่5นาทีนะครับ หลวงปู่ผมเสียงดังสั่นสวดสวดเหมือนต่อสู้ในป้องแวงวองแวงวองแวงแล้วสวดสวดเนี่ย ถามพี่เลี้ยงดูกับคุณแม่เขาบอกหลวงปู่สวดไปจนเหงื่อแตกพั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 ก ก็มาอีกครึ่งชั่วโมงอีกบอกเอาลุกขึ้นได้แต่เราก็รู้สึกเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย ต่อไข่ใบแรกไม่เป็นอะไร ต่อไข่ใบที่สองครับทุกท่านรู้ไหมอะไรเกิดขึ้นอยากจะเล่าจริงๆเลยอย่าเชื่อผมนะเป็นเรื่องเล่านะครับแต่เกิดขึ้นกับพ่อมดน้อยจริงๆ ต่อไข่ใบที่สอง ช็อกลงไปในถ้วย ใบมีดโกนนะครับที่เขาหักครึ่งนะครับที่เป็นใบมีดโกนสองคมนะแล้วก็พับครึ่งพับครึ่งเวลาร้านตัดผมที่เขาเอามาโกนเขาจะพับครึ่งถ้า แล้วก็ตัด นับดูได้8ใบ โอ้โหเก่งจริงๆนะครับใบมีดโกนอยู่ในไข่ไม่รู้ว่า หลวงปู่บอกให้เรียนถอดเหมือนผมว่าผมไม่เรียนแบบนี้แต่ว่าผมจะใช้เรียกว่าบทอานิสงส์ของพุทธมนต์ เราก็ฝันมาก่อนนะคะทุกท่านผมฝันมาก่อนว่าผมดึงใบมีดโกนออกจากนิ้ว ถ้าดึงไม่ออกเนี่ยพ่อมดน้อยตายแน่ๆเลยไม่ได้มานั่งขี้โม้เล่าให้ฟังแบบนี้นะครับแล้วก็ดึงออกมาจริงๆหลวงปู่ว่า เอาครั้งก่อนลืมไปแล้วก็ทำพิธีอุดในดวงชะตาแล้วก็สวดปิดสวดอะไรก็ตามวิธีของท่านไป แล้วก็เอาไปทิ้ง เก่งคนทำก็เก่งคนแก้ก็เก่งนะครับ กลางคืน12ชั่วโมงกลางวัน12ชั่วโมงความดีความชั่วไสยดำมนต์ดำมนต์ขาวนี่ก็มีหมอผีก็มี คนรักษาก็มีมันก็เป็นอย่างนี้ของคู่กันความดีความชั่วแต่ถ้าทำอย่างนี้มันเป็นเรื่องของกรรมของเวรฆ่าคนตายใช่ว่าจะเป็นการช่วยอีกคนคนหนึ่งนะมันเป็นเรื่องของกรรมของเวรแล้วเวรกรรมนี่ไม่หนีไปไหนนะครับ ติดตามตัวเราไปทุกภพทุกชาตินะครับขนาดองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ครั้งที่เป็นชายหาบเร่ขายของยังทำกรรมแบบไม่รู้ตัวก็คือไปขัดลาภสักการะเขาแค่นั้นก็ยังเขาจึงจองล้างจองผลาญจองเวรจองกรรม อันนี้คือตั้งใจเจตนาฆ่าคนเลยนะ เจตนาเป็นเครื่องบอกบุญหรือบาป ผมเจตนาดีในการมาเล่าสื่อสารว่าท่านใดอาจจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรนะครับก็ ฝากคอมเมนต์ไว้ก็ได้นะครับแสดงความคิดเห็นได้เลยนะครับแต่มาเล่าให้ฟังว่า บางอย่างนะก็มีจริงๆถ้าไม่เกิดอะไรกับตัวผมนะผมก็ไม่เชื่อเลยว่าอย่างนี้ก็มีจริงทำได้ไปเห็นเขาเล่ามาว่ายาสั่งใส่กาแฟให้กินแล้วก็ตายอย่างนั้นอย่างนี้ ก็มีจริงๆแล้วเราก็รู้คนทำด้วยแต่ก็ไม่เป็นไรอ๋อเขาก็เก่งนะ ถ้าไม่มีหลวงปู่ผมก็คงม่องเท่งไปแล้วนะครับ ทุกท่านนะ คลิปนี้มาเล่าให้ฟังก่อนนอนนะครับ เกี่ยวกับ คุณไสยมนต์ดำพ่อมดน้อยถูกคุณไสยมนต์ดำนะครับ คลิปนี้ท่านใดเข้ามารับชมรับฟังครั้งแรกนะครับ ผมมีทั้ง เรื่องเล่าแล้วก็คำพยากรณ์นะครับ ไปกดดูหน้าช่องก็ได้นะครับ ก็จะมี playlist ที่เป็น พ่อมดน้อยเล่าเรื่องเล่านะครับ ก็ไปไล่ฟังดูก็ได้นะครับ เป็นเหตุการณ์จริงบ้าง เป็นเกี่ยวกับพุทธประวัติบ้างนะครับ แล้วก็จะมีส่วนของคำพยากรณ์นะ สำหรับท่านใดเพิ่งเข้ามารับชมรับฟังครั้งแรกฝากให้กำลังใจโกโก้พ่อมดน้อยนะครับ ช่องพยากรณ์ช่องเล่าเรื่องธรรมะใหม่ๆ ด้วยการกดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆครับ ทุกท่านสวัสดีครับ